สบายดีสบายดีสดีพี่น้องสวัสดีทุกคนเมื่อนี้ภาคเอทีพมามาอย่งไอทิพไว้พระธาตุไวยพระธาตุมเพราะว่าทิบเคย่อมาไหวต้นสวงสองซามเดือนก่อนแล้วก็ผู้ซึกแบบมีแต่สิ่งดีๆเขามาในสีวิตแล้วก็ก็เลยว่ามาเทนี้มาบั่นเศร้าหนาวอีกก็เลยว่าอยู่บ่ใกล้ก็เลยว่าอยากมาไหวพระธาตุอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนพาพี่น้องไปเบิ่งนน้ำกันโอ้หอนพี่น้องเลย เอาๆก็ควน,นสตอกนี่แหละที๊บเรากำลังซื้ออีู่ตบเรากำลังซื้อ,อลกลออลอกหม่ก็หมักเบงเนาะทีไปไหวพระถาดอี้ห้างหาพ้นกีบกับยีสิบาท ยี่สิบบาทเงินไทยเนาะกูละหาพันจีบเอา,ลเ,ลอบบาเลยและเหลือแบบงามๆด้วยทิป <laughs> อันนี้แม่นบริเวณนอกนะพี่นอ้องบริเวณนอกพระธาตุย่างยังห่อพระเขาไปข้างในเนาะข้างในกําลัางย่างกลับมาแต่ทางพูนเนาะก็มาเบสบูซาอเอามะเป้งน่ะกระดอกไม้สิไปนั่งไปบูซาวัดบูแมนวัดรพระธาตุพระธาตุย่างสิไปบูซาพระธาตุย่างสิไปขอพรเนาะ เดี๋ยวอีฟเราใช้เต็มได้เหมือนเด้ยังว่าถ่ายถูก็ผ่าดเด่มแล้วอยากมาแห้งแล้วป่ะมาแล้วเคยมาได้เทืเอนึงแล้วป่ะมันซักซิดเด็กกะดีแล้วป่ะนี่พี่น้องตอนนี้กําลังสีย่างเข้าไปในถาดในผาถาดเนาะในบริเวณผาถาดอีห้างนี่นี่อันนี้เป็นบริเวณในผาถาดอีห้างเนาะพี่น้อง บริเวณข้างๆก็มีเป็นพวกผ้าพวกยงด้พี่น้องเลี้ยงกันหลายองค์เฮามาสวงบายนพี่น้องคนก็ยังบ่ทันละลายถ้าเป็นวันศีนหรือว่าสวงคำําๆหรือว่าวันพ่ะนะคนสิหลายพี่น้องเอบ่ายหูบ่ฮักยักมืดนะ บรรยากาศภายในวัดตอนนีน้กทิกบก็กำลังเอ็กติงเอ็กตินยัง่าถนัดไปใยซำผัวบานยังค่าทายลูกอยู่นะพี่เนาะนี่เป็นบรรยากาศหลบหลบบัดเด้อพี่เนาะคนยังบ่ลาย นี่นั่งเอกเขากำลังเอ็กติง้งอยู่ยิ่มนะับไปไหวทะ่ะนั่นเองกับเป็นบริเวณทั้งหนาดเลยี่นาะทั้งหนอกสิเป็นเดินจังสีเนาะสิมีคนทางนี่เป็นบรรยากาศรอบๆวัด นี่เป็นโอเงินนพนองโอเงินทางสีเวซ่งเป็นโอขําเป็นสัญลักษณ์ของคนาวเ้านพนองโอเงินโอข้ามเป็นลา้าทางสีบูชาเอาถูกที่เ้าสีน้่ไปไหว คนละอันกันเลยที่สีจโบทีคนละอันกันเลยไ่พอบสีด้านเหรอเยสเาา้คน,นว่าเอาลายดคนบอกว่ามัดละสองพันแต่เอาบักละลายมัดแต่เอาบูซาเคผ่านฮา คนบุญเห็ดกตงลาเถือกกระ้องให้เอ็กซีได้ขับคือกัรเนาะข้องให้พี่ดังได้สั่งเอาเองเพราะเอ็กซีกล้ามาหาเงินมาสวยเรื่องน่าฉะนั้นก็เลยถือโอกาสทำบุญแตงลาเถือกัะสีอุทิศไอ้เดแมเนอราร์ซีซีตัวเองเป็นคนเห็ดแต่ว่ากระห้องให้แค่ขับได้นำเนาะอันอันหลัก่าไหร่ใสอีกสองพันกับอะไรดิ ป้าพี่น้องไปเบิ่งเงิยทิปขอพอรน้ำกันมาเนี่ยได้ใ้ตัวกระใสตัวนี้มั้เนี่ยจุดทูบก่อนนะพี่น้องไม่จุดทูบมั้ง นี่เนาะตอนนี้เฮาก็กําลังสิไปนั่งขอพอรจากไอ้ทีพอยู่หน้าพระธาตุอีห้างเนาะกะอยากอธิษฐานยังอยากขอพรยังกะขอไปโดดเนาะพี่น้องเินน่ะสิโดนบรรดาให้เฮาสมหวัง หลังจากพี่เฮาขคพพอนแล้เวเป็นทีเรียบร้อยนะพี่นนอะเฮากับนําเอาดอกบ่แเ่นดอกอน้าเอาอันหมักแป้งที่เฮาบูซามานะพี่นนอะมา,าวางไว้ทีหนาระธาุอิงห้างแลวก็นําธถูพี่เฮาไหว้พระคอพอนไหวถาดนะเนาะพี่นนองเฮาก็มานําเสียไปแต่ละมุมของถาดอิงห้างนะพี่นนอะ ข้างนอกแล้วภ vale ูว่าทั้งในมันจะมีแต่ผู้ชายที่เขาได้ผู้หญิงเน่ยเลาะนอกเลาะนอกเอาเลาะนอกเอาเขา คัเดิมมากเลยพี่น้องเลยตอนนี้วิธีหลังจะห้วาวเขาพักอะไแล้วเนาะ อาลูอาลูพวกพาไปปลายใหญ่กว้างเนื้อมาถึงบรรดาโพเมย์่ยาติีนองที่มาตองมะเจียวมาจากตังเนื้อตั้งใต เมื่อจากทั้งใกล้ขอบุญขอคุณน้ำองคชาตเจ้ามาขอสุขขอเฮงหลังจากนั้นแม่ของนก้รมที่จะไปทอ่านต่างน้ำทาเนจกหนาวมาเปนต้นมากแต่เจ้าทราเดือนเดียวเนาะยังไม่ได้ดานก็เลยจะไปโพดทเวรนแม่บอกว่ามันเละแล้วโพดได้แล้วลูกก็เลยแบบเดินันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนถ่ายเนี่ยมันได้ทูบแล้วเขาก็ไต่ทูบมากการพระว่าขอพอนเกบุนกอนสักลาบุากาอน มันห็เป็นซ e> ิมนะพี่น้องซิมอยู่ขาขามดต้บไอ้ขาขาขาดที่หางเนาะสักสิทธิ์เออแกะขามาทั้งกรรมการบนอโลพโปเขาวหมวกขาวเราแจ้งอยู่ทั้งปีเด้อคนนันเด้อ ตอนนี้เ่ากะซีหายเมซี่หรือว่าเมคขาวผูกแขนหายเปลือเป็นสีม่วงคนหายห่าโศกให้ห้ามาน้นหายหอยู่ดีไม่แห้งให้เพืเเ่นผูกหายนอกหายเมซี่หรือว่าเมคขาว

ผูกแค้นกับเมซี่เลยอวกตอ่อด้วยผูกนำคูบาหรือว่าพระเอทิปเรามักผูกแค้นได้เนาะเพราะว่าเราว่าผูกแข้นนับคู่หรือว่าเมซี่ผูกแล้วเราคงซึ้อว่าชีวิตเรามีเป็นแนวดีๆเขามาเนาะ ku <laughs> <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาสมใจแล้วเนาะเพิ่นกับมาไทยคู่บ่าวเพิ่นมาไทยซองอันเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือไม้เท้าเอ๊ะไมซี่เนาะไมซี่วะไมซี่ไม้เท้าก็ได้3 3เซนเนาะแล้วก็โดยเป็นทั้งหมด1 2 3 5เซนเอ๊ะสเซนเนาะ5าม้เท้ากับอันไม้เท้ากับคู่บ่าอ่าไม้เท้ากับคู่บ่าแล้วถีบหันก็เลยแบบว่าคุดได้ใจแบบอันนี้ข้อฝ่ายแค่เพือนะคุดซื้อๆแล้วก็เพิ่นก็ เอามาหายเนาะช่วงสายเผื่นได้ยินเนาะกินมองๆเผื่ออาจจะหูวเนาะก็เลยแบบได้มากแล้วก็เมือให้เอาเมื่อให้เอามื่อไห้พ่อให้แม่ให้น้องกูเพื่อนก็ได้แล้วก็ได้อันนี้แล้วก็ต้องขอคนอ่าน่าจะคุบะเผื่อเพิ่นหูเพิ่อนาจะหูเรื่องจิตพราะเออทีบหน่ะคิดได้ใจเน้องท่านเอยปากแต่เพิ่นก็เอาให้ยคือแต่ว่าเพิ่นฮู้เนาะแล้วก็เออเห็นอันนี้แน่ๆแต่ตัวนี้ อยางไดรคล้องค้างอาทีแต่ยังไดรคล้องดีโบแบบอันเป็นคนถี่แบบหมักหมัดฝ่ายผูกแค้นเนาะเพราะว่ารู้สึกแบบเฮาเนาะโบโบเห็นในสิ่งที่ตาเฮาแนมโบเฮนนะนะแล้วก็เลยแบบข่าแบบมันมียังขุมคล้องเฮาก็คือจะจะเสือเรืองไฟมัดแค้นเนาะเพราะว่าจะเป็นคำอธิษฐานนู่นนี่นั่นอันอันอ่าทีทีที่พันอวยพรนะมันก็จะปกป้องคุ้มครองเฮาเลยแะเห็นให้เฮาสบายใจนะก็เลยแบบมักมักมาวัดมักวัดนี่แห้ง หมากนี่ขายบัตรแค้นเลยเต็มเลยเต็มเลยตอนนี้คะเต็มเลยเต็มเลยเต็มแคนดีใจแห้งเนาะภูมิใจเนาะนี้เนาะได้บุญพร้อมได้ขายผูกแขนพร้อมเต็มแค้นเฮ็ดบุญกับเฮ็ดบุญก็ทิปมือหนีมาห่วมเฮ็ดบุญก็เล่ากะดีใจได้บุญน้ำกันเน่อยทิป fc ก็เป็นอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มกายพี่น้องเลยอิ่มท้องน้ำ ท,ทิปลาการมาเช่นการแล้วเขาก็สีได้เดินทางต่อแล้วพี่หน่องก็ต้องขอตลาไปกันไปก่อนค่ะคลิปนี้ก่ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันกดซับสไคร้ให้น้องทำผิดไอ้น้อง <laughs> น้องซาลาน้องซาลาเนาะซาลาอินดีในเดื่องพี่น้องก,อ,งกอ,งอ่กอกกออากบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะขอบคุณไลค์ๆแล้วก็ขอบ ขอบคุณลิซนาะ่ติดตามเ้าซองคนจนตั้งแต่ต้นจนจบกล้วหกันใหม่ในะคลิปต่อไปสป่วนไลฟ์แมนมีแต่ทิปออกคลิปว้านี่แต่เอ้ยขอบคุณไลฟ์น้ององงส<ห>ทาายยหเนะที่ติดตามมึงนะตั้งแต่ต้นจนจบแล้วหกตอนนี้เนาะกะจะได้นั่งต่อแล้วก็เจอกันใหม่ในะคลิตปต่อไปสบายที่นี่บ๊ายบายสวัสดี